กำลังชงสาธิตการทำกาแฟนะครับ อันนี้เจ้าของร้านแวะมา
เนี่ยครับ
อืม
ถ้ากินก็จะเป็นแบบนี้ครับ ถ้าเป็นโซดา
อืมหอม จะเหมือนน้ำผลไม้ กาแฟนี่คือเป็น
ผล
เหมือน
ก็คือก็คือผล
ไม้ชนิดหนึ่งครับ
ผลไม้ชนิดหนึ่งใช
ไม้ชนิดหนึ่งใช่
่ ถ้าชงให้ถูกก็จะมีคุณ
<laughs>
<laughs> จะแบบจะชุ่มคอแล้วก็เล่นลิ้น แนะนำให้มานะเออบ้านแม่มอนนะครับ
แม่มอน
อยู่ในตำบลห้วยชมพูอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับเส้นทางมาก็คือมาเอาง่ายๆ
ผมไม่เอาขอโทษไว้
คือเส้นทางที่มาสิงห์ปาร์ค
ดอยช้าง อืม
เลยขึ้นมามาทางดอยช้างนะครับ
เออผู้หญิง
เลี้ยวขึ้นมาทางห้วยซ่านนะครับห้วยซ่านพระพา
ไม่ซ่านพระพา
เลยห้วยซ่านพระพาเนี่ยเลยฝายน้ำล้นมาประมาณตีสักห้าร้อยเมตร แล้วเลี้ยวขวามาตรงมาเจ็ดกิโลเมตร ตรงสุดเลย R Coffee มีตามีอะไรต่างๆนะ
นี่นะอืม
สาวๆเต็มร้านเลย
อืม
น้องๆทำงานฮะ
น้อง
<laughs>
อันนี้เจ้าของร้านชื่อพี่อะไรเอ่ย
ล่างครับ
หลักนะครับ
ใช่ครับ
มาเลยบอก เอฟ ซี เชิงโลกทัวร์ไลน์มาอุดหนุนได้ นี่โชคดีมากเจอเจ้าของร้านอยู่ปกติจะ
เออ
ไม่ค่อยอยู่ฮะ
ไม่ค่อยอยู่อยู่ในป่า
อยู่ในป่าครับใช่ครับ
<laughs>
<laughs> นะครับ มามาชมกันได้คุณผู้ชม
วันนี้แม่เพิ่มบรรยากาศให้ครับ เผา
<laughs>
หมอกควันไม่พอฮะ
หมอกควันไม่พอต้องเพิ่ม
ต้องเพิ่มฮะ
คือพูดง่ายๆคือด้านซ้ายก็คือเนี่ยด้านขวาผมเนี่ยจะเป็นภาพท้องฟ้าเปิดพอดีวันนี้มันมืดนะครับ
ใช่
เดี๋ยวรอสักพักก็อาจจะมี
มืดเพราะมืดเพราะว่าบราวฟุ้งหมอกควันไม่ใช่หมอกควันนะหมอกหมอกจริงๆลงก็คือมองไม่เห็นตัวเมือง
เมื่อคืน อืม
ด้านนี้คือเป็นตัวเมืองเชียงราย ด้านนี้คือเป็นดอยช้างนะครับ ก็คือเป็นโครงการหลวงดอยวาวี ก็คืออยู่ในเขตดอยช้างนั่นแหละ ตรงนี้จะเป็นจุด พันกิโลครึ่งอ่ะ พันสองร้อยเมตรจากระดับน้ำทะเลบรรยากาศสดชื่น
ใช่ครับ ประมาณสองร้อยเมตร
นะสดมือกันเลยทีเดียว
อืม
เราจะได้บอกว่าเราไม่ได้โม้นะครับ
อืม
ถ้าใครชอบแบบชงทั่วไปก็ได้นะ มันก็มีเครื่องอัดแรงดัน
ก็มีมีเมนูมีหลากหลายเหมือนกันนะคะเมนูเนาะก็ลอง
ใช่ครับ เอสเปรสโซ่อเมริกาโน่ได้หมดนะครับ
เข้ามาเยี่ยมชมดู
จะเติมนมเติมอะไรกับลาตรงลาเต้ก็ว่ากันไปแล้วแต่ชอบทางเข้ามาง่ายเพราะว่ามีป้ายบอกตลอด
อ่าทุกแยกนะอ่าพี่
ทุกอย่าง
แยกฮะ
รางเขาจะทำไว้ทุกแยกเลย
การดริฟที่ถูกต้องต้องจับสองมือนะ
อืม <laughs>
<laughs> ถ้าถ้ามือเดียวจะไม่อร่อยทันทีเลย
ผิดเพี้ยนฮะ
<laughs> ผิดเพี้ยนผิดเพี้ยน
ปิดเพี้ยน
ตรงนี้รถเบนซ์ก็ขึ้นมาแล้วครับไม่ต้องกลัวฮะ
อ่าไม่ต้องกลัว
อืม
นะครับ ถ้าอยากได้ความสดความ ที่เป็นธรรมชาติจริงๆของกาแฟแนะนำเลย แค่โชคดีได้เจอเจ้าของร้านนี้นั่ง
<laughs>
มา
ชงให้
มาคั่วเองก็ได้
ยิ่งสุดยอด
มา
นะครับ
อ่ามีคั่วเองบอก
คั่วเองอ่าอ่าใช่
มีเป็นร้านเดียวในแรกอ่าเป็นร้านร้านแรกของเชียงรายนะครับ
นัดมา
ที่ให้ลูกค้าคั่วเองได้
อ่า
สามารถคั่วเองได้
<laughs> นี่เป็นไง
นี่เลยครับ อ่า
อ่ะเทไปแล้วนะอ่า
บรรยากาศ
ลองดูครับ
เป็นน้ำผลไม้เย็น
อ่ะ
<laughs>
อ่ะแอดแอด
ไฟไฟอยู่นี่เลยครับพี่
แอดดูชิมดู
อันนี้เป็นรายเป็นแบบเป็นแบบร้อนดริปอ่าเป็นน้ำเหมือนน้ำผลไม้ก็กาแฟคือเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งเนี่ยเป็นแต่เป็นเม็ดเนี่ย
เป็น drip เมื่อกี้อ่า drip ร้อนเมื่อกี้นะ เออ
ใช่
อ่ะอันนี้แล้วก็อันนี้แบบเย็นนะเมื่อกี้เราดิเราอ่า
อ่า
drip แล้วก็เป็นแบบเย็นเนาะ
ชุ่มคอ ชุ่มคอชื่นใจ
อ่ะลองชิม
ลองชิมดูครับ
ครับ เออมันจะมันจะหอมเย็นน่ะ <laughs> เออได้คนละบรรยากาศจริง
มันจะมันมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ
อ่าอีกแบบเลยแบบสุด
อืม
ขั้วไปเลยแต่ก็เป็นได้กลิ่นความเป็นรสผลไม้อยู่ จำลองไหม
เอาไหมลูก
โอ้ ออส
<laughs>
แต่ถ้าเป็นแบบแบบนี้ก็กินแล้วมันจะมันจะติดปากเลยแบบ
อืม
มันจะฟุ้งอยู่ในปาก
ฟุ้งลงไปถึงคอถึง
อืม
ใช่ครับ
ใช่
ลำไส้เล็กเลย
อันนี้กินไปเมื่อกี้ยังชุ่มๆอยู่ในคออยู่เลยนะ
อ่า ตอนนี้ตีกันไปหมดแล้ว
มันต้อง มันต้องเติม
ใช่
จำจำ
เย็นเนี่ยครับลองลองเอาเย็นเข้าไปฮะ
อ่าลองลอง
อืมนะ
จำมากแล้วมันร้อนไปก่อนแล้วเย็นเข้าไปมันจะแบบ
แวบนะ
จำ
ถ้าแดดทุกอย่างเปิดก็คือข้างหน้าคือเป็นวิวเมืองเชียงรายของเราแล้วก็ข้างหลังเป็นวิวดอยช้าง
ยิงตัวช้างอ๋อ
จะเห็นตัวช้างตัวใหญ่ๆเลยครับ
ใช่ช้างทั้งตัว
ใช่ช้างทั้งตัว
ช้างทั้งตัว
ช้างคืออยู่ไหนอยู่ตรงนี้แหละ
ใช่ครับ
อืมอืมเพราะทุกทีถ้าเราพา
มาดูได้
เอฟ ซี มาเราก็จะพาไปข้างบนใช่ไหมอ่า
อ่าอันนี้มาดูขึ้นไป
แล้วก็มองลงมาข้างล่างแต่ตอนนี้เราจะมาจากตรงนี้แล้ว
ใช่ครับ
อ่า
มองกลับขึ้นไปเนาะ
นะครับอันนี้พี่หลังเราจัดการเอง <laughs> หอม มีชื่อเจ้าของด้วยบ้านแม่มอนตำบลห้วยชมพูอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายมา
งาเครื่องว่าเปิดล่าเราสิ
มาไม่ยากครับ ประมาณนี้
เอาโล
อ่า ทันสมัยดี
ใช่ไหมฮะ
อันนี้มันบอกอุณหภูมินะครับ ตรงกลาง สองมุม
ที่จริงมัน มันใช้เป็นพวกตัว แบบต่อเข้าคอมได้เลยนะครับ
อืม
แต่บาง บางทีมันเป็นห้องแบบนี้เราต่อเข้าคอมแล้วมันจะลำบาก
ไม่ ไม่สะดวกอ่าใช่
ใช่ ตอนนี้ผมก็เลยทำแผนห้องข้างๆนี่จะทำเป็นโรงคั่วเลยครับ คือมันสามารถดูควบคุมจากคอมได้เลยครับ
พอมีไฟตัวนี้แล้วมีตัว อาร์ มันจะมีมิติ
ใช่ครับ
<laughs> เข้าใจออกแบบนะ
อีก อีกรูปแบบหนึ่งฮะ
เข้าใจเล็กเล็บกาแฟเราอยู่นี่นะครับ
ใช่ครับกาแฟกาแฟอยู่นี่เลยครับ นี่
คั่วกันเองสด
สดสด
นี่
แบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักก่อนครับ
อ่าประมาณนี้ นี่ครับ ปกติมาคั่วเองนี่จะทำให้ทุกวันเสาร์นะครับคุณผู้ชม อันนี้พิเศษ
ใช่ครับทุกวันเสาร์เริ่มสิบโมงครับ
อ่า เริ่มสิบโมง อันนี้
รับแค่สิบคนนะครับ
เราแค่สิบคน
สิบคิวเท่านั้นนะสิบคิว
สิบคิว
ใช่ครับสิบคิวเท่านั้น
ให้โทรมาจองก่อนนะคะ ใครจะมานะ
อ่า โทรมาจองก่อน ใครสนใจ
ก็
เนี่ยครับกาแฟ
เข้าไป inbox สอบถามหรือว่าเบอร์โทรสอบถามในเพจของ
อ่า
อา Coffee เลยนะคะ
อันนี้พิเศษหน่อย มาให้ผู้ชมชม
ใช่ครับ
นี่นะครับ
เดี๋ยวเราก็จะ เดี๋ยวเราก่อนเราจะคั่วเราก็จะบอกวิธีการว่าเราต้องใช้แบบไหนทำยังไงอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เราต้องการเอากาแฟไปทำอะไรไปดริปหรือไปทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่หลักๆก็คือต้องการเอาไปดริปเองใช่ ฉะนั้นเราก็เลยจะใช้เป็นพวกอ่าแบบชอบคุณจะชอบเปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยวอะไรอย่างเงี้
อืม
อืมเอา
ยครับ
เอาคั่วกลางเอาจะออกเปรี้ยวๆหน่อยอะไรเงี้ย
อ่าใช่ครับคือคือเลยกลางอ่าเลยเลยอ่อน
อ่า อ่อน
ไป
อ่า
นะ
กลางอะไรเงี้ยครับใช่เพราะว่า
กลางครับ
คือร้านผมเน้นกาแฟเพื่ออ่าสุขภาพด้วยครับใช่คือไม่อยากให้
อืม
ลูกค้าทานอะไรที่มันแบบ อ่า
เจ้มจนเกินไป <laughs>
ใช่ครับ ที่เราเลยครับว่าเราจะ warm ช้าหรือเร็วอยู่ที่เราปรับไฟเลยครับ
อืม
แต่ก็คือถ้าถ้าเรา warm ช้าๆเนี่ย เครื่องมันจะเสถียรกว่า
อ๋อก็
ครับ
อืม
ค่อยๆวาง
ถ้าเหมือนเหมือน เหมือนถ้าเรา warm เร็วๆเนี่ยเราเหมือนเราเอา เหมือนเราเวลาเราทอดเนื้อครับ เหมือนเราเปิดไฟแรงๆแล้วเวลาทอดแล้วมันจะไม่ค่อยสุกหรือว่ามันจะ
อ๋อ
อืม
แบบ
ครับ
เปลี่ยนรสชาติไปอะไรเงี้ยครับอ่าถ้าเรา
อ่า
warm ไปช้าๆเนี่ยครับมันก็จะโอเคกว่า
มองภาพออก
ใช่ครับ
ครับ อุณหภูมิก็กำลังขึ้น ไหลขึ้นไหลขึ้น
ใช่ครับ
อืม
มันจะมีเราจะดูอุณหภูมิของเม็ด
อ่า
กับอุณหภูมิถังข้างในได้เลยครับ
อ่า
ใช่ เราสามารถแยกดูได้เลยครับ
อืม
ไอ้พวกนี้จะอยู่ติดกับเครื่องครับ
อืมเดี๋ยวเครื่องแยกออก
อ่าฮะ
ใช่อันนี้ผมก็เลยแยกออกมาเหมือนเป็นเป็นของพวกอ่า
มา
เหมือนเครื่องตัวแพงๆเป็นล้านๆนะครับ
อืม
ผมถ้ามันอยู่ที่การปรับไฟของเราเลยครับถ้าเราปรับขึ้นไว
อ่าอ่าครับ อ่ามันก็โอ้กระโดดเออ
มันก็จะโดดทีเดียวเลยครับยาวๆเนี่ยฮะ
ใช่ ใช่ อ่า อ่า
ถ้าเราปรับแก๊สลง
อ่า
มันก็ค่อยๆขึ้นทีละทีละขีดอะไรเงี้ยครับ
อ่าทีละขีด
อืม
โอเค
จะกระโดด
ใช้เครื่องบงเครื่องบดนะ ข้างบนมีหมดนะครับ
มีหมดฮะ ใช่ครับ
ประมาณนั้น อ่า
อุณหภูมิของแบบลมอะครับ ลมเข้าออก
อืม
ตรงเราจะปรับตรงนี้ครับ ใช่ เพราะว่าการคั่วกาแฟต้องใช้ลมต้องใช้ไฟให้ควบคู่กันไปครับ
อันนี้กิโลหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
ปกตินี่ทุกวันเสาร์นะวันนี้เป็นวันพิเศษ
ใช่ครับใช่
อ่า
พออุณหภูมิถึงร้อยเก้าสิบเราก็ดันตัวเนี้ยมาฝั่งนี้
อ่า
แล้วก็เอาเม็ดลงลงไปเสร็จปุ๊บเราก็ดันกลับมา
มันคล้าย คล้ายๆสีข้าวนะ
ใช่ครับใช่ใช่ฮะใช่ครับ
อืม
ใช่ครับคล้ายๆสีข้าวเลยครับ ครับ
จานไก่ใช่ไหม
ครับดันไป
อ่าลงไปแล้วครับ
โอเค แล้วก็ดันกลับ
จานกลับอ๋อโอเค
แล้วก็ แล้วก็เปิดลมตรงนี้นิดนึงครับ
อ่าโอเค
โอเค โอเคพอแล้วฮะ แล้วก็สตาร์ทเวลา
อันนี้สตาร์ทยัง
ใช่ครับสตาร์ทแล้วครับ
อ่าสตาร์ทไปแล้วโอเค
นี่
อ๋อตรงนี้สตาร์ทเวลา
ใช่ครับสตาร์ทเวลา
อืม
แล้วเราก็
อุณหภูมิก็จะขึ้นลงนะ
เราก็จะปรับไฟลงมาเหลือสักหนึ่ง หนึ่งครึ่งอะไรประมาณนี้ครับ
หนึ่งครึ่ง
อืม
เพราะว่าเราจะค่อยๆคั่ว
อ๋อ
ค่อยๆคั่ว
ให้มันสุก ใช่ครับ เราจะไม่เร่งไฟขนาดนั้นครับ
ข้างล่างเป็นเสียงตะหลิวนะครับคิดแค่นี้
ใช่ครับใช่
อันนี้เดาล้วนๆอยู่ที่อุณหภูมิที่ตั้งเลยแหละ
อยู่ที่อุณหภูมิที่ตั้งกับกาแฟใหม่หรือเก่าเม็ดใหญ่เม็ดเล็กมันจะต่างกันไปอีกครับ
อ๋อ อ๋อ
อ่า
ประสบการณ์อีกเนาะอันนี้
ใช่ครับ
ที่เหลือมันก็อุณหภูมิลดลงลดลง
อุณหภูมิลดลงปุ๊บเดี๋ยวมันจะดีดขึ้นของมันเองครับ
อ่า ใช่
เพราะว่าตัวนี้คืออุณหภูมิของเมล็ดที่อยู่ข้างในอะครับ
นะฮะ
ใช่ พอมันได้ที่ปุ๊บ มันก็จะขึ้นเรื่อยๆครับ
อันนี้จะคั่วทีละกิโลนะหาได้ยากนะปกติเราไม่ได้มาแตะต้องเครื่องพวกนี้เพราะว่าเขาคั่วทีเยอะๆแล้วเขาก็แพ็คขาย
ใช่ครับ ใช่ครับประมาณนี้ พอผ่านไปสักครึ่งทาง สักห้านาทีเราก็ปรับลงไปถึงครึ่งหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ นี่ครับสีก็จะเริ่มเปลี่ยน
อ่าอ่า
อืม
ประมาณนี้ ใช่ครับ
อืม
อืม
เนี่ยครับ
มันจะเปล่งขึ้น
ใช่ครับ สี
ใสมีความใสมากขึ้น
สีก็จะเปลี่ยนเป็นพวกอ่า
กลิ่นก็จะเริ่ม
เหมือนเหมือนอะไรนะเหมือนข้าวคั่ว
คาราเมล ข้าวคั่วอะไรประมาณ
อืมอืม
เออจริง
แล้วก็เปิดอันนี้มาแล้วก็ดันกลับเข้าไปเก่าครับ
เอามาเช็คเนาะเอามาเช็ค
ใช่ครับเราก็ต้องเอามาเช็คดูว่า
เอามาเช็ค
มัน
โอเคไหม
โอเคไหม
มันจะเสียของ
ใช่ครับใช่
<laughs> มันจะเสียของ
เออมันจะเสียของ
อ่ะ
ถ้าเรารู้สึกไฟตรงนี้มันโดดไปเราก็มาลดไฟตรงนี้นะครับ
นี่ไงครับพี่นพ <laughs> ยืนนิ่งเลยลูก
นิ่งเลย
อืม อืม นี่นะมันก็เสียงมันก็จะประมาณนี้นะเสียงคั่ว
ใช่ครับ
เสียงเหมือนคั่วจริงๆเลยอ่ะเหมือน
อืมนี่ไงเห็นเห็นมันวิ่งอยู่เออ นี่เนี่ยตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย
มันจะมีแก้วตรงนี้ร้อนนะแต่
อ่า
ใช่ครับมันจะเป็นกระจกครับตัวนั้น
ระวัง
ตัวนั้น ถ้าขีดอยู่ตรงนี้เราหมุนไปตรงข้ามเลยครับ
อ่า อ่าโอเคแล้วก็ดึงออกมา
อ่าแล้วก็ดึงออกมา ใช่ครับ
แค่นี้พอ
ครับแค่นั้นก็ได้ครับแล้วก็ดันแล้วก็หมุนกลับโอเค
อ๋อ หมุนกลับ อ๋อมันก็จะมันก็จะเทลงไปโอ้นี่เม็ดร้อนมาก
อ่าเนี่ยครับสีสีมันก็จะเริ่มเปลี่ยน
สีเริ่มเปลี่ยน
อืม
ใช่ครับ
ประมาณนี้
อ่าโอเค
อันนี้สีเริ่มเข้มขึ้นเทกลับไป
ก็เทกลับไปเลยครับ
อ่า
ใช่แล้วก็ดันตัวนี้กลับมาโอเค
แล้วก็ดันกลับปั๊บ
อ๋อ
เราปรับลงไปที่ จุดกลางเลยครับมันจะมี
อ่าตามละ
อ่าโอเคครับ
มีสตอรี่คั่วกาแฟเองมานะ
มาได้
ปกติต้องเป็นเจ้าของโรงงานนะ
ใช่ครับ
<laughs>
อันนี้คือเป็นเจ้าของได้เลยครับ
<laughs>
กดกลางแล้ว
โอ้ยมันผิดทางหรือเปล่า
อ่า
มือใหม่ มือใหม่
โอเคมือใหม่ฮะมือใหม่ครั้งแรกฮะครั้งแรกฮะ
มือใหม่หัดคั่ว
มือใหม่หัดครับ
มือใหม่หัดคั่ว
อ่าสีก็จะเริ่มเปลี่ยนไป
เริ่มสีเริ่มเปลี่ยนแล้ว
ไหนดูสิสีสี
เรื่อย
อ่าเริ่มเจ้มจน
ประมาณไหน อ่าเริ่มเจ้มจ้นมาละ
ๆอ่าถ้าเรา คือถ้าคั่วกาแฟคือต้องคล่องแคล่วอย่างนี้เลยครับ
เออนี่เออต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
อ่าอย่างนี้ครับ อย่างนี้ครับใช่ ถ้างี้สีมันก็จะเริ่มเปลี่ยนแล้ว
อ๋อเริ่มเข้มมาละอืม
เนี่ยครับเริ่มเข้มมาแล้วเนี่ยครับ
อืมอืมอืม
ครึ่งนึงเนาะเกือบ อ่าโอเค
อ่าโอเค ได้ไหมฮะ
ประมาณสองในสามละ
โอเคครับ เพราะว่า เพราะว่าถ้าเราพอจะ เราเราจะเริ่มพอเราจะเริ่มจบแล้วเนี้ยเราก็จะต้องเปิดแก๊สอ่าเปิดลมให้สุดเพื่อว่าให้
อืม
ให้ดูดแก๊สพวกนี้ออกจากตัวเครื่องครับ
ออกอ๋อ ต้องเปิดลม
อันนี้คือจำนวนนาทีแปดนาทีเราจะใช้คั่วประมาณสิบนาทีหรือกี่นาที
ใช่ครับ เราจะใช้ไม่เกินสิบสองนาทีครับ
โอเค
ถ้าคั่วแบบ คั่วกลาง
พวกกลางอืม
ก็คือพูดง่ายๆอ่อนไปทางกลาง
ใช่ครับ ใช่ครับ
จะมีเปรี้ยวนิดๆรสชาติกาแฟ
ก็คือจะใช้
อือฮึ
จะคั่วแบบที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้แหละครับ
อ๋อก็คือชนิดเดียวกัน
ใช่ครับ ถ้าตัวถังก็ตอนนี้อยู่ที่ร้อยร้อยเก้าสิบสี่องศา
อืม
ครับ
ตัวเม็ด
ถ้าตัวเม็ดก็ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เราต้องกำหนดค่าว่าภายในเนี้ย ภายในสิบสองนาทีเราจะให้จบที่เท่าไหร่
อืม
อืม
เนี่ยครับ ใช่ แล้วการคั่วกาแฟทุกครั้งที่เราใช้ก็คือต้องเป็นโปรไฟล์เดียวกัน
จะได้ลูกค้าจะได้จำรสชาติกาแฟร้านนี้ได้
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
อืม
มีจดโปรไฟล์ไว้
ร้านกาแฟผมนี่จะออกทางสุขภาพมันก็เลย
อือฮึ
แบบจะไม่เข้มจ๋า ออกแบบสุขภาพแบบเปรี้ยวๆหน่อย
เอาแบบสุขภาพ
หลังๆนี่คล่องแล้ว
หมุน อ่าโอเค ดึงออกมาเลยครับ โอเคแล้วก็เสียบเข้าไปอย่างเก่าแล้วก็หมุนครับ
นี่
อ้าวควันขึ้นละเนี่ยอ
อ่าเป็นไง
โอเค
อกมารอบนี้ควัน
ใกล้ละ
อ่าลองดูเม็ดฮะนี่ครับ
ขึ้นละ
เนี่ย
อืมนี่เริ่ม
ถ้าถ้าแบบนี้ก็
เริ่มแตกแตกตัวแล้วเห็นไหม
กาแฟเริ่มแตกแล้วครับผม
นะ
อืม
โอเค
ตัวนี้ต้องดัน
ดันโอเคเท เทแล้วก็ดันกลับเข้าไปครับ
ดัน แล้วก็เทแล้วก็ดันกลับ
โอเค
อ่า
อืม
โอ้หอมละ แจม
เราจะใช้อุณหภูมิเราจะจบที่ อุณหภูมิที่
ร้อน
ไม่เกินร้อยแปดสิบห้าครับ
อืมค่ะ
ก็เวลาก็จะพอดี
น่าจะพอดีแล้วครับใช่ครับ
อืมเออ
เนี่ยครับเราจะใช้ไม่เกินสิบสองนาที
อืม
อืม ใกล้แล้ว
โอเค
อืมโอเคแล้วเนี่ยได้แล้ว
โอเคได้แล้วเราก็เปิดอ่าลอง
อืมโอเคได้แล้ว
โอเคเทกลับมาเลยครับโอเค เดี๋ยวเราเปิดเปิดลมตรงนี้ครับ
อืม
จะเปิด
อันนี้ โอเคสุดแล้ว
อันนี้คือลมของถัง
อืม
ครับ เราเปิดคูลิ่งรอเลยครับ
อ๋อตัวนี้รอ
โอเคพอถึงร้อยแปดสิบห้าปุ๊บพี่ก็ดันตัวนี้ขึ้นเลยครับ เพราะว่ามันจะสิบสองนาทีร้อยแปดสิบห้าพอดีเป๊ะ
เปิด เปิดพัดลมรอเลยเนาะ
ใช่ครับ
อ่า
โอเคเอาลงเลยครับเป๊ะ
เอาลง เอาลงใช่ไหม
ดันขึ้นครับดันขึ้นโอเค
อ่า แจ๋ว อันนี้ก็จะเริ่มลดของเขาไปเอง
ครับผมเดี๋ยวมันก็จะเริ่มลดครับ ถ้าเรากำหนดแบบนี้
หอมมาก
ทุกครั้งที่เราคั่วมันก็จะออกมาเป็นรสชาติเดียวกัน
แล้ว สีกำลังงาม
ใช่ฮะ
ตอนคั่วนะคุณผู้ชมเม็ดมันจะดูเล็กๆนะแต่พอว่ามันเริ่มแตกเริ่มอะไรออกมาเม็ดมันจะใหญ่ สวยเลย หอม แล้วใช้เครื่องมันก็จะเท่ากันทุกเม็ด
ใช่ครับ
เอาตรงๆนะเดี๋ยวเสียของนะ
<laughs>
ไม่เป็นไรเจ้าของร้านเป็นคนวางไว้ให้
ได้ครับ
<laughs> ตรงแน่นอน <laughs> โอ้โหแจม
อืม
ใครอยากมีสตอรี่แบบนี้เชิญนะครับ
นะแล้วก็ออกหมดละเออนี่
อ่า วันวานจะจะได้มาป่วนมาเล่นเครื่องราคาแพงๆ
ใช่ครับ
ชั่งดู ต้องชั่งน้ำหนักดูเนาะเพราะว่าต้องให้พอดีกับน้ำที่จะเอามาดริฟ เห็นไหม เห็นตัวเลขไหม
โอเค สิบห้ากรัม
สิบห้ากรัม
ใช่ครับ บดเลยครับทีนี้
เครื่องบดที่นี่มีขายนะใครสนใจจะบดเองจะอยากจะทำเองก็ได้นะ
ใช่ครับเอาเลยครับ
บดเป็นบ่หรอ
อันนี้คือเราแพ็คเป็นถุงเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่
คุณผู้ชมบดบดออกมาจะเป็นประมาณนี้
กินเดียวกันเลยครับ
อืม
อืม ดมอ่ะ อืมหอม ว้าว
เราต้องคั่วออกมาให้ได้แบบนี้ครับ ครับ โอเค เดี๋ยวเราลดค่ามันทิ้งก่อนครับ
อืม
อันนี้คือปรับเป็นศูนย์ทุกอย่างแล้ว โอเค
อืม
เราจะใช้น้ำอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ครับ
อืม
เอาเลยครับ พี่เบงทำเองทุกอย่างฮะ
นี่ นี่ครับ
อ่าเมื่อกี้เห็นตัวอย่างแล้วนะ
ต้องต้องไอ้นี่ก่อนใช่ไหม
ใช่ครับวอร์มครับ
วอร์มวอร์มก่อน
warm ก่อนอ่
ใช
อ๋อวอร์มก่อน
าโอ่เคปรุงหมดแล้วเป็นไงล่ะนี่เรียนมานะ
<laughs>
นายะเลยบูเดี๋ยว
หอมหอมหอมนี่เวลา
มาบัว
warm เรามันจะฟูฟูขึ้นเห็นไหมมาดูนี่มันจะ
นะ
แตกตัวขึ้นอ่า
ท่านี้ก็จะรู้เลยครับว่ากากาแฟใหม่
อืม
อ่าเห็นไหมนี่คือ
จะมีฟองจะมีฟอง
ครับมันมันมันจะ มันจะเกิดปฏิกิริยาของอ่าแก๊สด้วยครับ
อืม
แต่ที่มันอยู่
อืม
เขาเรียกภาษาอังกฤษอะไรสักอย่างจำไม่ได้ช่างมันเถอะผ่านไป
oxidation
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่
<laughs> ได้ไหม
อะไรมาม่าอะไรสักอย่าง
มาม่าก็ไม่
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ไม่ใช่มา
oxidation
คิ
ม่า
คิมมาครับมัน
เออกิม่าใช
คีมาเออคีมา
มันจะเกิดคิมมาขึ้นมาครับ
่ เอาละเป็นไงล่ะได้แล้วนะ
อ่าครับลงเลยครับ
เป็นไงล่ะ
อ่า
โอเคต่อไปก็
นี่เรียนมานะ
สตาร์ทเวลาครับตรงนี้ อ่
อืม
อืม
าเราจับเวลาได้เลยครับ เราจะใช้ในการ เท สามถึงห้า นาที
อืม
โอเค โอเค
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เราค่อยๆเทครับช้าๆ
เป็นไงล่ะ
อย่าให้น้ำมันขาดแค่นั้นเองครับ
อืม
อืม
ให้พี่บอกตัวยี่สิบหกจุดนี้ร้อยจุด อ๋อสุดนี้ไหม
หน้าตาจริงจังนะ
หน้าตาจริงจังมาก
อืม เสียไหมนะเอาแล้วเป็นน้ำหนักของของน้ำที่อยู่ข้างในครับ
น้ำที่เพิ่มขึ้น
อืมเคยเห็น
ใช่
นี่ไง
หยดติ๋ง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  อืม หยด เท่าไหร่ห้านาทีใช่ไหม
ครับ
นาทีกว่าละ
โอเคได้ครับ
ติ๋ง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 
แบบนี้คือเขาเรียกว่าหางกาแฟครับเหมือน
อ๋อ
เหมือนน้ำกะทิอะครับ
อ๋อ
อืม
อันนี้คือหางใช่ครับ
มีน้ำหางมีน้ำหาง
เออมีหางให้กินด้วย
ใช่ครับอันนี้คือหางเลย
กินหาง
เออกินกลางตลอดตัว
นี่ถึงสามร้อยแล้วใช่ไหมครับโอเค
อืม
ลองดูครับ
แจมแจม
อะไรนะแก้ว
แจมน่าจะเป็นน้ำ
ใช้เทใส่มือนะครับ
<laughs>
ลองดมกินกันครับ
อืมหอม
สดชื่น
นะสดชื่น
ลูกชาย
เชิญครับคุณนพนัท
นะ
ใครจะลองอีกไหม
ดูสีสัน
อย่างนี้กินได้ทั้งวันเลยน้ำผลไม้
ใช่ครับแบบนี้กินได้ทั้งวันนะครับ
อืม กรึบกรึบ
แจ่ม นี่คือ สตอรี่ของกาแฟทั้งหมดนะเราไม่เอากระบวนการปลูกนะเอากระบวนการกิน
ใช่ ถ้ากระบวนการปลูกด้วยนี้ต้องสองคืนสามวันครับเป็นทริป
เออ
อ๋อ
นั่นล่ะ
เป็นเป็นทริปของผมครับ
ที่นี่จัดจัดด้วยใช่ไหมที่พี่หลังจะอ่ะ
จัดด้วยครับแต่ผมจะเริ่มเปิดช่วงเดือนพฤศจิกา ช่วงที่มีกาแฟเท่านั้นครับ
พฤศจิ อ้าวก็ติดตามในเพจเนาะอ่าติดตามในเพจของพี่หลังได้
ใช่ครับใช่ โอเคชิมเลยครับ ชิมเลยอันนี้คือฝีมือตัวเองล้วนๆนะครับ
อืมฝีมือตัวเอง
<laughs> เป็นยังไงว่ากัน
<laughs> อร่อยไม่อร่อยก็ตัวเองทำอะเนาะ
ถ้า ถ้าไม่ดีโทษผมไม่ได้นะครับ
<laughs>
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะล้อเล่น
อะโวคาโดปั่นมันเท่าไหร่คะ
ถ้าไม่รับโทรมาคุยกับผมเรื่องกาแฟครับ
เออใช่
กินกล้วยหรือยังคะ
กล้วย
กล้วยฉาบสองถุง
เป็นไงครับ
อ๋อ ตรงนี้ทุกคนมาแล้วตกใจพี่บอกราคามันถูก จริงๆจริงทุกคนมาเนี่ยตกใจ
แจ่ม
อ่ะลองดูครับ
อ่ะแอปทีมมันนั้น
อันนี้คือหางครับ
อันนี้น้ำหาง สีมันสวยๆเนาะ สวยมาก
ใช่ครับ
ยังไงครับแอด
มันแต่ละครั้งมันก็มีรสชาติที่ต่างกันนะหางมันก็จะเป็นอีกแบบ ต้องลองเอง
ต้องมาเองนะ ท่านผู้ชมต้องมาเองนะแล้วจะรู้ว่าเป็นยังไงเนาะอยากให้กลิ่นมันลอยข้ามเข้าไปในจอ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โง่ครัวออนไลน์ ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ บ๊ายบาย